ฮะฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน delete นะฮะก็ เลือกฮะอยาก delete job ไหนก็จัดไปนะฮะเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่า job เราที่เราใช้อยู่มันจะ delete ไม่ได้ก็คือเรากำลังใช้ job ตัวนี้อยู่นะฮะมันจะไม่สามารถ ลบ job ตัวที่เรากำลังใช้ได้นะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปนะฮะก่อนที่เราจะทำการ ส่องกล้องรังวัดนะฮะ มันจะมีการ setting กล้องอยู่นิดหน่อยนะฮะที่เราควรจะดู เรามาดูที่ สำหรับ ช่างเก่านะฮะหรือว่าช่างที่ยัง กำลังจะเปลี่ยนจากการเมมกล้องนะฮะ จากการจดมือมาเป็นการเมมกล้อง การที่จะจดมันก็ยังมีฟังก์ชันที่ยังสามารถดูมุมกับระยะได้ก็คือตัวแอปเนี่ยนะฮะกดเข้าไปครับ แล้วมีคำว่า F1 Mesh นะฮะ เนี่ยมันก็ยังที่จะทำงานได้ ส่องกล้องนะฮะส่องเซตศูนย์อะไรอย่างเงี้ยยังพอจดเนี่ยมุมระยะ vertical อะไรพวกนี้ได้แล้วก็กด เซตศูนย์แล้วกด dis ส่องระยะอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่ก็คือในหน้าฟังก์ชันตัวเนี้ยนะฮะ คือที่ผมสังเกตมาคือ ตอนได้กล้องมาทีแรกนะฮะ มุม V เนี่ยก็คือ vertical เนี่ย มันยังจะเป็นเซตศูนย์ ใช่ไหมฮะคือเราตั้งเนี่ยขนานเห็นไหมฮะตั้งตัว กล้องเนี่ย ตัวเลนเนี่ยส่องไปข้างหน้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะฮะมันจะต้องทำมุมเป็น90องศา เนี่ยแบบเนี้ยหน้าซ้าย90องศาแต่ปรากฏว่านะฮะ แต่ปรากฏว่าที่ได้มาทีแรกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันกลายเป็นศูนย์ ก็เลยไป หาดูนะฮะ วิธีตั้งค่าปรากฏว่ามันจะมาที่ตั้งค่าตรงนี้ฮะ angle เนี่ยคือเราของเราเข้ามาจากเมื่อกี้นะฮะหน้าแอปใช่ไหมฮะหน้าแอปเมื่อกี้กด กากบาทออกนะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่ setting ครับ setting แล้วเรามาที่ angle นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะมี ที่แรกอะที่ผมเห็นคือมันจะเป็นแบบเนี้ย horizontal 0เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนฮะเราเปลี่ยนมาเป็น เนี่ย ค่าเนี้ย0แล้วกดหรือว่าจะกดตัว default เนี่ยก็ได้โทษทีนะฮะกดเนี่ยแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็กด ติ๊กถูกเข้าไป เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาดูที่แอปใช่ไหมฮะแล้วก็กด meet ปรากฏว่าเนี่ยตรงนี้มันก็จะมาเป็น90หรือปกติถ้าเกิดว่าเรากระดกกล้องใช่ไหมฮะ โดยปกติคือถ้าเราหันหัวลงใช่ไหมฮะหันตัวเป้าลงมันจะต้องเป็นประมาณ0นะฮะหรือ80องศาอะไรก็แล้วแต่ว่าไป0เนี่ยอะไรประมาณนี้เนี่ย เนี่ย มันต้องประมาณเนี้ยอันนี้คือหน้าซ้ายเนี่ยหน้าซ้ายหน้าขวาใช่ไหมฮะเวลาเรากระดกกล้องใช่ไหมฮะ กระดกกล้องหน้าขวาแบบเนี้ย หน้าขวา เนี่ยมันจะอยู่ในเรท270นะฮะ ประมาณนี้ส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเราเซตศูนย์ไปนะฮะเซตศูนย์หน้า คือตัวเนี้ยมันสามารถเซตศูนย์หน้าซ้ายหน้าขวาก็ได้นะฮะ เนี่ย ก็มาเซตศูนย์หน้าซ้ายหน้าขวา นะครับเซตศูนย์ ถ้าเกิดว่าช่าง ที่ยังจดมือก็กด dis ไปนะฮะ ก็กด dis เสร็จปุ๊บก็มากด นี้มันก็จะยิงไป โอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับฟังก์ชันตัว ผมใช้คำว่าเป็นการรังวัดชั้น2นะฮะ สำหรับช่างที่ยังไม่คล่องในการเมมนะฮะ ต่อไปฮะ ฟังก์ชันต่อไปคือที่เราจะต้องใช้คือฟังก์ชัน ทีนี้มันจะเริ่มเข้ามาสู่ฟังก์ชันของงานชั้นหนึ่งแล้วนะฮะคือการเมมกล้องอย่างเต็มรูปแบบหนึ่ง ตัวแรกเลยที่เราจะใช้คือการตั้งจุดตั้งกล้องนะฮะของเราจะมาใช้ที่ station นะฮะ station มาที่ station เสร็จแล้วก็กดเนี่ยฮะมันจะมี2 type นะฮะ type A หน้า A กับหน้า B อย่างเงี้ยดีกว่า หน้า A ให้เราไปที่หน้า A นะฮะแล้วเรากดคำว่า no pt หรือ1นี่แหละกด1เข้าไป เนี่ยฮะคือจ็อบแรกมาปุ๊บมันจะยังไม่มี งานชาติที่แล้วขึ้นมาหมายความว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะจุดตั้งกล้องใช่ไหมฮะทีเนี้ยเราก็จะมาเรียกชื่อจุดตั้งกล้องโดยวิธีการตั้งนะฮะ หนึ่งและหน้านี้มันจะตั้งค่าจุดตั้งกล้องชื่อจุดตั้งกล้องก่อนตรง station เนี้ยฮะแล้วมากดตรงลิ้นตรงนี้ฮะ แล้วกดคำว่า new ฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะมีคำว่า PT PT ก็คือจุดตั้งกล้อง นะฮะ PT คือจุดตั้งกล้องในที่นี้ PT มันต้องเป็น อาจจะเป็นดาวเทียมก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นหมุดโครงก็ได้ในกรณีที่ ทำวงรอบเปิดนะฮะ อันเนี้ยถ้าเราเป็นดาวเทียมนะฮะหรือจะเป็นดาวเทียมอะไรก็แล้วแต่ชื่อก็ใส่เป็นชื่อดาวเทียมไปสมมติว่ามันเป็น V1 อ่ะ แต่ถ้าเกิด อันนี้สมมุติก่อนนะฮะ V1 เราก็ต้องใส่ให้มันเป็นชื่อเต็มนะฮะ V1 ก็คือมันจะมีตัวอักษรเพิ่มอีกเป็น 7-8 ตัวใช่ไหมฮะแล้วก็ไปใส่เป็น0ใช่ไหม อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ดาวเทียมชื่อดาวเทียมเราก็ต้องขอมาจากกรมถูกต้องไหมฮะไปอัปโหลดอะไรมาก็ทำตามขั้นตอนนั้นไปนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บ ชื่อจุดตั้งกล้อง ต่อไปโค้ดเนี่ยก็สำคัญโค้ดเราจะบ่งบอกสถานะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคือจุดตั้งกล้องที่เป็นจุดตั้งกล้องของดาวเทียมหรือเป็นจุดตั้งกล้องของ เป็นหมุดโครงนะฮะโดยการเนี่ยเลื่อนโค้ดขึ้นมาเนี่ย อ๋อยังไม่ได้ตั้ง ก็ใส่คือถ้าเป็นดาวเทียมใช่ไหมฮะอย่างที่เราทราบกันมันก็คือ STA ฮะเนี่ยก็ใส่เป็น STA ไป พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเรากด ปุ่มถูกฮะ ปุ่มถูกเห็นไหมฮะ ชื่อดาวเทียม นะฮะทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือไอ้ตัว BSPT เนี่ย เราต้องกด อีกหนึ่งทีเพื่อให้มันเปลี่ยนเป็น BS angle ก็คือเป็นมุม นะฮะแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ย horizontal angle ก็คือมุมราบนะฮะ ตอนนี้มันยังเป็น เรายังไม่ได้กดเซตศูนย์มันสามารถกดเซตศูนย์ตรงนี้ได้นะฮะ กดเซตศูนย์ตรงนี้ ก่อนที่เราจะส่อง เนี่ยมันก็จะอยู่ที่เซตศูนย์แล้วเสร็จแล้วเรากดกาวบาทออกได้เลยฮะ ก็จะเป็นสิ้นสุดการ ตั้งค่าจุดตั้งกล้องนะครับ